สวัสดีครับชาว Comic World ทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปขอโทษนะครับ ที่ทำให้เกิดประเด็นดราม่านี้ขึ้น แล้วก็ต้องขอโทษไปถึงแอดมินของเพจฮีโร่ต่างๆ โดยเฉพาะ ดี ซี Universe นะครับ ซึ่งผมนั้น ได้ทำล่วงเกินเขาไปเยอะเลยครับ โดยผมนั้นยอมรับผิดเต็มๆฮะ และที่ผมไปด่าเขาเนี่ย ซึ่งโดย อารมณ์จริงๆครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วขอโทษพี่เขาไว้ด้วยครับ และผมนะครับจะทำการลบคลิปเอ่อ Event Blackest Night อันนี้ออกไปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่อยากดู ซึ่ง ผมนั้นจะทำคลิปใหม่ออกมาให้แทนฮะ แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ครับ แต่เนื้อหานั้นอาจจะถูกไม่เหมือนเดิมไปนิดหน่อยการเรียบเรียงเนื้อหาอาจจะต่างออกไปนะครับ เพราะว่าไอเนื้อหาที่เอามาทำอันนี้ครับ มันเป็นเนื้อหาที่เรียบเรียงมาสำเร็จรูปแล้ว ซึ่งผมนั้นไปอ่านในเอ่อ Comic หกสิบหก ฮะ และผมก็ได้แบบใช้ภาพที่เป็นช่องเหมือนที่เขาใช้ครับ ซึ่งนั่นทำให้ผมผิดนะ และผมก็ไม่ได้ให้เครดิตเขาไว้ด้วย ผมยอมรับผิดอย่างเต็มประการเลยฮะ ผมขอโทษจริงๆครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสและกลับมาดูคลิปของเราใหม่นะฮะ แล้วก็ ฝากถึงพี่ๆแอดมินครับว่าผมไม่มีเจตนาจริงๆนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับ ผมคิดว่าคืออ่านการ์ตูนแล้วเมื่อกี้ที่ผมแบบ ด้วยก็ต้องขอโทษพวกพี่ๆไว้นะครับ ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีอย่างนี้อีกแล้ว ไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้วครับ แล้วก็หวังว่าพวกพี่ทุกคนนั้นจะให้อภัยผมนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำคลิปดีๆออกมาแล้วหากที่ผมไปใช้เครดิตของใคร ซึ่งเขาอนุญาต ผมก็จะแบบเขียนเครดิตมาให้จากนี้ไปตลอดเลยครับ ซึ่งผมจะไม่ใช้ผลงานจากทางเว็บแปลที่เป็นในเครือเดียวกันของไทยอีกแล้วนะครับ เนื่องด้วยว่าเขาไม่อนุญาตให้ผมใช้ฮะ คือ Comic หกสิบหก อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็ บี จี Comic แล้วก็บางกระทู้ในพันทิปที่เขียนข้อมูลตัวละครไว้นะครับ ที่ผมไปเอาข้อมูลตัวละครของเขามาที่เขาเขียนไว้ ว่าแบบตัวนี้ทำความมีความสามารถอะไร เป็นใครมายังไง ผมเอามาเล่าแล้วไม่ได้ให้เครดิตกับผู้เขียนนะครับ ซึ่งผม ขอโทษจริงๆครับ แล้ววันนี้นะครับก็คงจบกันแค่นี้เลยครับ แต่เดี๋ยวจะมีคลิปลงให้นะฮะวันนี้ แต่ไม่ใช่เรื่อง Blackest Night แล้ว จะเป็นเรื่องราวเอ่อ Deadpool แทนฮะ แล้วก็จะมี สิบ อันดับมาหนึ่งคลิปครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ